ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาสองคนเนี่ยผัดกันพักครับแต่ผมเนี่ยทำอยู่คนเดียวไม่พักเลยครับชั้นอันนี้แน่เลยผมก็เลยซื้อขนมชั้นอันนี้เนี่ยมาฝากคุณหญิงพรมพรมครับผมลองทานดูนะครับ โอ้ย ยกถังสีมาเมื่อกี้อย่างร้อนเลยหนักก็หนัก
เดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ นาย นายชื่อแม็กที่มาทำงานใหม่วันนี้ใช่ป่ะ
อืม
เออดีเลย นี่มีใครบอกยังอะว่าต้องทำอะไรบ้าง
จริงๆแล้วไม่จำเป็นหรอกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วฉันเนี่ยไม่ได้อยากจะมาทำงานอะไรพวกนี้หรอกนะ เมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยฉันทำงานอยู่กับอีกที่หนึ่งอ่ะเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ตึกสูงๆแอร์เย็นๆทำงานแบบสบายๆอ่ะฉันก็เลยไม่สันทัดกับการทำงานอะไรพวกนี้เนี่ย งั้นพวกนายไม่จำเป็นต้องมาบอกฉันหรอกว่าฉันต้องทำงานยังไง
อืม งั้นเอาเป็นว่า ถ้ามีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ถามเราสองคนได้เลยนะเราสองคนทำงานที่นี่มานานแล้วอะ อ๋อ ลืมแนะนำตัว ฉันโอลานนะแล้วนี่มอส มีอะไรก็ถามได้เลยนะ
แล้ว ที่เนี่ย ใครใหญ่สุดเหรอ
ใครใหญ่สุดเหรอ ถ้าเป็นหัวหน้าคนงานของพวกเราก็เป็นพี่ท็อปน่ะส่วนเจ้าของที่นี่เนี่ยชื่อคุณพรหม อ่ะนั่นไงคุณพรหมมาพอดีเลย คุณพรหมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพรม
เอานี่นายเป็นคนงานใหม่เหรอ
ใช่ครับผมเป็นคนงานใหม่ที่นี่ครับนี่ ผมมาทำงานตั้งแต่เช้าเลยนะครับขนถังสีจากตรงนู้นเนี่ยเอาไปทาตรงข้างตึกแล้วก็ขนทั้งหมดเนี่ยกลับมาตรงนี้หลายรอบมากเลยนะครับแต่ว่า สองคนนี้เนี่ยก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาสองคนเนี่ยผัดกันพักครับแต่ผมเนี่ยทำอยู่คนเดียวไม่พักเลยครับ
อืม คนงานใหม่ขยันนะดีแล้ว แต่อย่าหักโหมมากนัก มันหนักอะก็วางลงก่อนก็ได้
โอ้ยไม่เป็นไรเลยครับคุณหญิงพรหมพรหมคือผมรู้นะครับว่าบริษัทนี้เนี่ยต้องการคนขยันและผมเนี่ยจะตั้งใจทำงานที่นี่อย่างสุดฝีมือเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องเนี่ยสามารถเรียกใช้งานผมได้ตลอดเลยนะครับ
อืม ขอบใจนะ เออ โอ มอส
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมีคนงานใหม่เข้ามาอีกสามสิบคน เรานะเป็นคนงานเก่าช่วยดูแลให้ป้าด้วยนะ เพราะว่าในท็อปนะหัวหน้าคนงานเก่าอ่ะฉันส่งอ่ะเขาไปอยู่ที่อีกสาขาหนึ่งแล้วก็ช่วยดูดูให้ด้วยว่าคนไหนที่ดูดีเหมาะสมฉันจะได้แต่งตั้งเขาอ่ะเอามาเป็นหัวหน้าคนงานคนใหม่แทนในท็อป
ครับ ยังไงพวกผมจะช่วยดูให้นะครับ ถ้ามีใครที่เข้าตาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับ
ถ้าดูแล้วถูกใจก็ขึ้นไปรายงานฉันนะ
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้โห โคตรเมื่อยเลย เอานี่พวกนายสองคนอ่ะขนพวกถังสงถังสีอะไรนี่ไปก็แล้วกันนะ เดี๋ยวฉันไปก่อน พอดีมีธุระ
เฮ้ย อะไรของมันเนี่ย
มาทำงานวันแรกก็เอาหน้าซะแล้ว
คุณหญิงพรหมพรหมบอกว่าอยากจะหาหัวหน้างานคนใหม่ มาแทนคุณท็อปหัวหน้างานคนเก่าที่ถูกย้ายไปที่สาขาอื่น ถ้าเราได้ขึ้นไปเป็นหัวหน้างานคนใหม่เนี่ยก็คงจะดีสินะ เราก็คงจะสบาย ไม่ต้องมาทำงานทาสีแบกของอะไรแบบนี้อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นหัวหน้างานคนใหม่ เราก็จะมีอำนาจสั่งให้คนงานพวกคนงานคนเก่าเนี่ยไปทำงานได้โดยที่ไม่มีข้อกังขาอะไรเลย แบบนี้ก็สบายละสิ เอ้ยเดี๋ยวพวกเธอสองคนอะ พวกเธอสองคนนี่เป็นพนักงานเก่าที่ทำงานอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วใช่ปะ
ใช่ มีอะไรหรือเปล่า
คือ พอดีฉันอยากรู้อะไรหน่อยอะ ฉันอยากรู้ว่า คุณหญิงพรหมพรหมเจ้าของบริษัทนี้เนี่ยเขาชอบกินขนมอะไร
อืมคุณหญิงชอบกินขนมไทยอ่ะ ขนมชั้นก็ชอบ
ขนมชั้น โอเค งั้นฉันไม่มีอะไรละพวกเธอสองคนไปทำงานต่อเถอะ
เชิญจ้า
ขออนุญาตนะครับคุณหญิงพรหมพรหม
อ้าวนายแม็ก นี่มันพักเที่ยงแล้วเนี่ยทำไมไม่ไปกินข้าวกับเพื่อนๆล่ะ
เที่ยงเนี้ย ผมไม่กินข้าวก็ไม่เป็นไรครับแต่คุณหญิงพรหมพรหมเนี่ยจะหิวไม่ได้ครับ คุณหญิงพรหมพรหมครับคือเมื่อตะกี้นี้เนี่ย ผมออกไปเดินที่ตลาดท้ายคลองมาครับแล้วพอดีเนี่ยเห็นขนมชั้นเจ้าหนึ่งเนี่ยน่ากินมากเลยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าคุณหญิงพรหมพรหมเนี่ยน่าจะต้องชอบกินขนมชั้นอันนี้แน่เลยผมก็เลยซื้อขนมชั้นอันนี้เนี่ยมาฝากคุณหญิงพรหมพรหมครับผม ลองทานดูนะครับ
นายนี่เป็นคนดีมีน้ำใจนะ
ผมเนี่ยก็เป็นคนแบบนี้แหละครับคุณหญิงพรหมพรหมเป็นคนขยันซื่อสัตย์อดทนและก็มีน้ำใจ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเก่านะครับก่อนที่ผมจะลาออกมาเนี่ยเพื่อนๆที่บริษัทเนี่ยเสียดายผมกันใหญ่เลยครับบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานดีเป็นคนขยันซื่อสัตย์อดทน บอกว่าถ้าเกิดว่าผมออกไปสักคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆคงจะลำบากกันน่าดูเลยอะครับ เออ คุณหญิงพรหมพรหมครับ เมื่อตะกี้นี้เนี่ยผมได้ยินคุณหญิงพรหมพรหมพูดว่าคุณหญิงพรหมพรหมเนี่ย จะหาหัวหน้างานคนใหม่ มาแทนหัวหน้างานคนเก่าที่ชื่อคุณท็อปที่ย้ายไปอยู่อีกสาขาหนึ่ง ผมเนี่ย มีคุณสมบัติเพียบพร้อมมากเลยนะครับที่จะมาเป็นหัวหน้างานคนใหม่ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับคุณหญิงพรหมพรหมผมทั้งขยันซื่อสัตย์อดทนและก็มีน้ำใจ คุณสมบัติพวกนี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ย สามารถทำให้ผมเนี่ยเป็นหัวหน้างานที่ดีและก็ดูแลลูกน้องได้อย่างดีแน่นอนนะครับยังไงผมก็ ฝากคุณหญิงพรหมพรหมพิจารณาด้วยนะครับสำหรับเรื่องหัวหน้างานคนใหม่
น่าสนใจนะ เดี๋ยวฉันนะ จะเก็บเอาไว้พิจารณาดูนะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณหญิงพรหมพรหม อ่ะ คุณหญิงพรหมพรหมลองทานขนมชั้นนี้ก่อนนะครับ
ขอบใจมากนะ
โอ้ย เนี่ยฉันว่าเดี๋ยวเราเคลียร์ของตรงนี้ให้หมดอะแล้วก็ค่อยไปเก็บของตรงนั้นต่อดีกว่านะ อ้าว คุณพรหมมาพอดีเลย อ๋อ
โอ้โห
สวัสดีครับคุณพรหม
สวัสดีจ้ะทุกคน
สวัสดีครับคุณพรหม
ในแม็กนายนี่ขยันนะแบบเนี้ยฉันชอบ
ขอบคุณนะครับคุณพรหมเมื่อเช้าเนี่ยผมก็มาทำงานตั้งแต่เช้าเป็นคนแรกเลยนะครับตั้งแต่มาถึงเนี่ยผมก็เริ่มทำงานเลยตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้หยุดพักเลยครับ
อื ดี นี่พวกเรามากันครบหรือยัง อ๋อใกล้ครบแล้วใช่ปะ เดี๋ยวถ้ามากันครบอ่ะก็ขึ้นไปหาฉันข้างบน เพราะว่าฉันได้เวลาแล้วที่ฉันนะจะแต่งตั้งหัวหน้าคนงานใหม่แทนในท็อปมาประจำสาขานี้ ในแม็กมันหนักนักก็วางลงซะแล้วนายนะก็ขึ้นไปด้วย
ไม่เป็นไรครับคุณหญิงพรหมพรหมผมเนี่ย พร้อมที่จะทำงานตลอดเวลาเลยครับ
เดี๋ยวมากันครบแล้วก็ขึ้นไปเลยนะ
โอ้ หนัก หนัก
ฉันว่าแกเอาของไปเก็บก่อนดีกว่า
คุณหญิงพรหมพรหม จะเลือกหัวหน้างานคนใหม่วันนี้ ต้องเป็นเราแน่ๆเลย
แม็ก ฉันถามจริงเถอะวะ แกเป็นอะไรมากปะวะ ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยใครๆก็เห็นว่าแกไม่ทำงานอะไรเลยแกได้แต่นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ตรงเนี้ยทั้งวัน แต่พอคุณหญิงพรหมพรหมมาหน่อยแค่นั้นแหละแกก็เสนอหน้า
และแกจะทำไมกับฉันน่ะ
ฉันก็จะไม่ทำไมหรอกนะ ถ้าแกจะพูดแค่เอาดีเข้าตัวเองน่ะ แต่แกก็ไม่ควรจะไปพูดให้คนอื่นเขาเสียหายด้วยสิวะ แกไปบอกว่าคนอื่นเขาไม่ทำงานแกทำอยู่คนเดียวแบบเนี้ย คนที่เขาทำงานเขาเสียหายนะเว้ย
ทำไม ฉันจะทำอะไรเนี่ยมันก็เรื่องของฉันไหมล่ะ นี่ ไม่ได้ยินที่คุณหญิงพรหมพรหมพูดเมื่อตะกี้เหรอว่าคุณหญิงพรหมพรหมเนี่ยเขาจะเลือกหัวหน้างานคนใหม่วันนี้ ยังไงเนี่ยตำแหน่งนั้นเนี่ยฉันก็ได้แน่นอน และถ้าเกิดว่าฉันได้เป็นหัวหน้างานคนใหม่นะ คอยดูเถอะ ฉันจะไล่พวกแกเนี่ยออกจากที่นี่ให้หมดทุกคนเลยคอยดู ปากดีกับฉันดีนะ
บ้าปะวะ
มากันครบแล้วใช่ไหม ตอนเนี้ย ได้เวลาแล้วนะ ที่ฉันนะจะแต่งตั้งหัวหน้าคนงานคนใหม่แทนในท็อป ที่ย้ายไปอยู่สาขาอื่น แต่ว่านะ ทุกคนก็มีสิทธิ์เท่ากันแต่ ฉันพิจารณาแล้ว ว่าใครที่สมควรจะเป็นคนได้
คุณหญิงครับ ผมว่า เอาสั้นๆเลยดีกว่าครับคุณหญิง คุณหญิงเนี่ยจะเลือกหัวหน้าคนงานคนใหม่ เป็นผมใช่ไหมครับ
อืม คนที่ฉันจะเลือกเป็นหัวหน้าคนงานคนใหม่ ก็คือ
คือผมใช่ไหมครับคุณหญิงคุณหญิงพูดมาเลยครับ
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมแล้วจะเป็นใครล่ะครับคุณหญิง
ฉันเลือกนายนะนายโอฬาร
ผมนะครับ
ใช่ ให้นายเป็นหัวหน้าคนงานคนใหม่ประจำสาขานี้
คุณหญิงครับ จะเป็นนายโอฬารไปได้ยังไงล่ะครับคุณหญิง นี่ คุณหญิงลืมไปแล้วเหรอครับว่าคนที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมที่จะมาเป็นหัวหน้าคนงานคนใหม่เนี่ยมันต้องเป็นผมเท่านั้นเพราะว่าคุณสมบัติเหล่านั้นน่ะทั้งขยันทั้งซื่อสัตย์อดทนมีน้ำใจขยันทำงานตั้งแต่มาถึงที่ทำงานเนี่ยก็ทำงานเป็นคนแรกแล้วก็เวลากลับก็กลับเป็นคนสุดท้ายผมทำงานแทบไม่มีเวลาหยุดพักเลยนะครับคุณหญิงนี่แล้ว ตำแหน่งหัวหน้าคนงานเนี่ยจะเป็นโอฬารไปได้ยังไงล่ะครับแล้วเมื่อวานนะครับที่ผมไปตลาดท้ายคลองมาที่ซื้อขนมชั้นมาฝากคุณหญิงนะครับเพราะว่าผมรู้นะครับว่าคุณหญิงเนี่ยชอบกินขนมชั้นผมก็เลยซื้อมาฝากผมทำถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมคุณหญิงถึงไม่เลือกผมมาเป็นหัวหน้างานคนใหม่ล่ะครับคุณหญิงไม่ชอบอะไรในตัวผมล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบ
ไม่ชอบ ไม่ชอบอะไร
ไม่ชอบ คนเลียแข้งเลียขาประจบสอพลอ ทำงานเอาหน้า
นี่อย่าป้า ป้าพูดอะไรของป้า
แต่ถ้านายไม่เต็มใจที่จะทำงานที่บริษัทนี้ นายจะออกไปก็ได้นะ เพราะฉันนะ เตรียมซองมาให้แล้ว
ซอง
โอ้ย หลบไป
แบบนี้จะดีเหรอครับคุณพรหม
ดีสิ ฉันคิดถูกแล้ว นายโอฬารแล้วฉันก็ฝากด้วยนะ ที่มีคนงานใหม่เข้ามาอีกสามสิบคนนะช่วยดูแลฉันด้วย ฉันดูแล้วฉันดูคนไม่ผิดหรอก
ขอบคุณมากนะครับ
ฉันน่ะต้องขอบคุณนายด้วยซ้ำไป